อันนี้ภาพนี้ยังไม่ดูเฉลยแล้วกันครับ ขอวิจารณ์ตามที่เห็นนะนี่ก็ น่าจะเป็นภาพ เอ่อ เกี่ยวกับ สภาพภายในครอบครัวนะครับ นี่อันนี้ลูกสาวก็เล่นแต่มือถือแม่ก็ เสริมสวยนะครับ ลูกคนเล็กก็หัดแต่งหน้าครับ แมวก็รอกินปลานะครับ <laughs> ชอบแมวนี่ นี่ นี่ลูกสาวครับ ผมทองผมทอง กินแมคโดนัลล์อยู่ฮะ อ๋อมีแมวอีกอีกตัวเนี่ยอ๋อ เป็นทาสแมวนี่เอง นะครับ มี อะไรอ๋อ ปฏิทินช้างเนี่ย ชื่อภาพสดจริงหลังฉากครับ ก็ เป็นเบื้องหลังความสวยงามของผู้หญิงครับ ก็ อันนี้ แทนผู้หญิงสาม สามเจนนะครับ สามรุ่นนะครับ นะฮะจะเป็น รุ่นยายแม่ลูกอะไรประมาณนี้แหละครับ